ให้ม้วนกางเกงวางไว้ทางฝั่งร่างกายด้านที่มีแรง จากนั้นยกขาข้างอ่อนแรงพาดบนขาข้างที่มีแรง แล้วใส่ขาข้างที่อ่อนแรงก่อน แล้วใส่ขาข้างที่มีแรงเป็นลำดับต่อไป จากนั้นลุกขึ้นยืน ในขั้นตอนนี้ควรมีผู้ดูแลอยู่ใกล้ๆ เพื่อจับประคองป้องกันการล้ม เมื่อผู้ป่วยยืนอย่างมั่นคงแล้ว ให้ดึงกางเกงขึ้น จากนั้นจัดแต่งกางเกงให้เรียบร้อย ยืนขึ้น ในขั้นตอนนี้ควรมีผู้ดูแลอยู่ใกล้ๆ เพื่อจับประคองป้องกันการหกล้ม เมื่อยืนอย่างมั่นคงแล้ว ให้ผู้ป่วยดึงกางเกงลงไปที่เหนือหัวเข่า จากนั้นนั่งลงแล้วถอดขาข้างที่มีแรงก่อน ถอดข้างอ่อนแรงเป็นลำดับสุดท้าย